ไปอักซื้อบางหันลืมซื้อเลขเปล่าน้ำเจตูไร
สีชมพู เปล่าน้ำข่อยว่ะ
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ปู่สู้คนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่
ค่ะเบิก
ครับสวัสดี
ะ
ทรัพย์หน้าขี้กับงวดที่แล้วเกือบแตกสามขาดไปแต้มหนึ่งมีแต่เจว่าเพิ่นมานี่เพิ่นได้แตกเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ซื้อ602ลอตเตอรี่ก็ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่ค่ะนะ602มันได้ตรวจซ้ำเนาะค่ะ ก็ฝันมาสองมือซ้อน รอบนี้จังได้ก็ให้ลูกเด้อปูเด้อเพราะว่าฝันคักฝันแน่ ตั้งแต่มาซื้อที่แปลงนี่ก็คือ3 งวดติดนะคะหลุดงวดหนึ่งแต่ว่าเลขวิ่งนะ15 งวดติดนะคะงวดนี้วิ่งศูนย์นะเว้ย คือหลงแหละเจวิ่งหาเนาะเมื่อนั้นวิ่งหาวิ่งหากับศูนย์ก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเลขอะงวดนี้มันใจแห้งว่าจะมีห้าเนาะค่ะ มีห้า งวดที่แล้วฟันให้ FC เพิ่นวิ่งตัวละแสนขอเม็ดเดียวเนี่ยว่าสั่นแม่เบิกทรัพย์เพิ่นโทรมา ขอตัวละแสนตัวเดียวว่าสั่นเอาเจ้าคือสิเอาเลื่อนมูแท้ได้ว่าสิข่อยปล่อยเลขวิ่งไปสามตัวเจ้าเอาตัวเดียว เอาตัวเดียวแล้วสิได้ซอยสร้างว่าสั่นว่าสิสร้างปูพญานาคเนาะค่ะ ก็เลยให้เพิ่นวิ่งศูนย์บนล่างเด้อเม็ดเดียวว่าสั่นตัวละแสนเพิ่นปรากฏว่าเพิ่นได้หลายเติบเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เพิ่นโทรมาเนาะค่ะกันคุณแม่เบิ่งอยู่เนาะค่ะกะเพิ่นก็บ่ทันได้ติดต่อมาดอก เบิ่งอยู่กะไปวิ่งอีกเด้อวิ่งห้าตัวเดียวบนล่างเนาะค่ะตัวร่องก็เป็นศูนย์เนาะค่ะ งวดนี้ ศูนย์น่าจะมาอีกเนาะค่ะ ที่ได้มาซื้อที่กับน้ำปูน้ำยาเพิ่นล่ะบอกเลขถือว่าถือก็อยู่น้ำเพิ่นนั่นล่ะ เลขเล่าวน่ะแตกสุงวดมื้อนี้ปล่อยเลขเล่าน้ำในเด้อเพราะว่า ส่งปูให้เลขเล่าวอยู่ดอก ช่วงนั้นทุ่มหนึ่งเนาะกำลังสิออกจากสวนพญานาค หมาที่อยู่นี่ล่ะที่มาอยู่น้ำนี่ล่ะตัวขาวนะ คือจังใดคุ้มปีนหนารถเนาะปอเนาะ
ครับ
ปีนขึ้นไปนั่งอยู่เทิงหนารถสตาร์ทรถเลยเด้กำลังสิออกรถโดดใส่หนารถนั่งมองกล้องอยู่เทิง หนารถเก๋งแหมก็เลยว่าห้วย หรือปูเพิ่นสิเบรกไว้บ่ท่านให้ไปบ่ว่าซั่นก็เลยคิดว่า อยากปล่อยเลขเล่าวเนาะค่ะมื้อนี้เล่าวแตกมาแล้ว4ตัว FC ประชาชนปลดหนี้ปลดสินได้ให้ได้ห้องมาหาเบิกทรัพย์น่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเบิกทรัพย์ดังมาเลขเล่าวเนาะค่ะเลขใหญ่นี่บ่ทอเลขเล่าวส่วนมากจะเข้าเลขลาวบ่อย ถือ4ตัว3ตัวแล้วก็2ตัวนี่ถือประจำ596นะงวดที่แล้วก็ออก FC ในกลุ่มได้อยู่เนาะค่ะเพราะว่าปล่อยไป2596บาทมือนั้นยากงานก็เลยบ่ได้ปล่อยก็เลยให้ FC ซื้อเอาตัวเก่านี่2596ปรากฏว่า3ตัวออก596นะคะเนาะ มื้อนี้ก็มีเวลาพอดีมื้อนี้วันหยังเออวันจันทร์บ่
วันจันทร์
จันทร์พอดี
ขอปล่อยลาวหน่อยเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภได้โชคได้มัน ขอปล่อยลาวก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้วันที่ 4 เนาะค่ะ เทิงเป็นโอกาสดี ปู่พญานาคเพิ่นมาหา เพิ่นมาหาแล้วเป็นสีต่างๆ อยู่ดอก ก็บ่ฮู้ว่าไผสิมา เจ๊ตู้ก็บ่ได้บอกได้ว่าเป็นองค์ปู่หรือว่าเป็นร่างปู่ มีแต่ว่าเอฟซีทางกรุงเทพฯ จะมา ก็เลยใจสั่น บ่เป็นตาอยู่ มาถอนเจ๊ตู้ว่าซั่น มาฮอดเพิ่นเลยให้เลขเนาะว่าหั่นนี่ แต่ว่าเลขเบิกทรัพย์สิบ่คือเพิ่นดอก วันนี้ขอไปลาวก่อนสี่ตัวเนาะค่ะ เพราะว่าเอฟซีถ้าเลขลาวนี่หลาย เบิกทรัพย์ก็จะตัดให้สองหางสามตัว สองตัวนี่ไปจับเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าหันมักอยู่ดอกนี้ สองตัวนี้ มัก 78 นะคะ สองตัว อันนี้ไปลาวพัฒนา 2 ทุ่มนะคะ ค่ะ เอฟซีรอคือเก่านะคะ ลาวพัฒนาคืนนี้นะคะ 2 ทุ่ม ขอให้ตัวเลขที่เขียนไปนี่สามารถไปเบิกเป็นเงินเป็นทอง ไปแปลเป็นเงินเป็นทองให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้มีหนี้มีสิน ผู้อยากได้ทุนได้ฮอยเนาะค่ะ ให้ได้ผันไปเป็นเงิน ได้มาใส่ในเมืองมนุษย์เด้อ ขอเบิกทรัพย์สมบัติจากปู่จากย่า ปู่ทุกท่าน ย่าทุกท่านที่ดูแลข้าพเจ้า ได้ส่งข้าพเจ้ามาอยู่ฮอดจุดนี้ ปู่เจ้าที่เจ้าทาง ที่เพิ่นอนุญาตให้เบิกทรัพย์ได้มาอยู่นำปู่นำย่าเนาะค่ะ เพราะว่าที่แปลงนี้กะ ขันบ่อีหลีอีหลอกะบ่มีไผอยู่ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ไปลาวพัฒนา 9078 นะคะ สองตัวจับเอา แม่เบิกทรัพย์จับให้สามตัว สองตัวนี้คร่าวๆ เนาะค่ะ คือว่ามักพิเศษ คือ 78 ที่มาคือ ขับรถสตาร์ทรถแล้วตอนทุ่มหนึ่ง หมาตัวนี้บ่เคยขึ้นรถจักเทื่อ อย่าขึ้นรถแฮงไดโดดขึ้นไปนั่งหน้ารถ หน้ารถเก๋งเนาะค่ะ จนเป็นฮอยหมดน่ะ ไปนั่งโจคออยู่กลับก็บ่ได้ ย่านเพิ่นตกลง ย่านเหยียบเนาะค่ะ ไปลาวพัฒนา 2 ทุ่มนะคะ เอฟซีที่รอนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แม่เบิกทรัพย์ปล่อยแล้วบ่ซื้อเนาะค่ะ เลขลาวนี่กันซื้อละลายโลด กับงวดใดฝันว่าพาเอฟซีข้ามลาวนั่นทุ่มเอาหลายๆ เป๊ะนะคะ งวดนั้นจะเป๊ะเป็นพิเศษนะคะ บาดนี้มาเข้าความฝันต่องวดนี้ก็อยากขอแก้มือเพราะมันหลุดไปโตเดียว 602 260 290 ซื้อไว้หั้นนะ ฝันว่าเพิ่นเขียนใส่ขี้ฟ้าเนาะ เขียนคักเขียนแน่ แล้วก็ตัวภาษาไทยนะเพิ่นเขียนไว้เป็น 9 กับ 6 แล้วก็เฮาก็เลย 96 ก็ออกแล้ว บัดมาแปลเบิ่งมันเป็น 9 เป็น 67 มื้อนั้นนะ มื้อสุดท้ายนะ หันบ่ได้หันหัวลง ก็มื้อนั้นก็บ่ได้ชัดเจนเนาะค่ะ ก็มันหลุดไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ งวดนี้ก็เลยสิพิจารณาคักๆ สิเน้นให้คักๆ เนาะค่ะ 16 มีนา ฝันมือแรกคือ นั่นละฝันว่าได้นอนขี้ดินอยู่หลังโพ้นนี่ นอนอยู่มีผู้ผู้หนึ่งท้องเต็มตัวเด้ ผู้นี้สิเป็นคนรวย นอนท้องเต็มตัวเลยผู้นี้ผู้ชาย บัดเจ้าของเลยมานอนมุมนี่ บัดนี้ผู้แฟนก็เลยนอนมุมนั่น เพิ่นก็เลยหยาบเข้ามาเอามือน่ะกอดหัวเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ก็เลยเอามือกอดหัวเพิ่นไปจับหัวเพิ่นแล้วโยกขึ้นจังสี่ติดมากับมือ ห้อยมันตายหรือยังหัวเจ้าก็ติดมือข่อยคอโลคอโลว่าซั่นเว้าละย่านเลยเอาว่างลงพื้นขี้ดินคือเก่าเนาะค่ะ ต่องวดก็เลยให้ไป550ก็เลยว่าโอ้ย สิออกตัวใดเนาะคือบ่ฝันเป็นตนเป็นตัวคือบ่ไปเขียนให้คือเก่าว่าซั่นเมื่อคืนนี่วันพระ สวดมนต์เรียบร้อยจุดเทียนไว้อ้อมโพนเลยเมื่อคืนนี่ ปรากฏว่าฝันสัตัว ฝันว่า มีหน้าขี้หน่อยมาหา เด็กน้อยๆเด้น้อยแห้งขันว่าสีเบิ่งแล้วคือสิว่าท่านเขาโรงเรียน เป็นหน้าขี้หน่อยใส่สุดขาว เพิ่นแล้วว่าโอ้ยหนูล่ำเป็นแล้วเด้อแม่ว่าซั่น หนูเห็นเขาล่ำมีผู้หญิงน่ะไปสอนหนูล่ำว่าซั่นเพิ่นเลยแต่งสุดล่ำมาสีขาวสุดหน้าขี้เนาะค่ะฟ้อนอ่อนหลายงามหลายฟ้อนให้เบิ่งหนูสิฟ้อนให้แม่เบิ่ง หนูสิพาแม่ จัดการจัดงานหนูสิฟ้อนเด้อแม่เด้อว่าซั่นตัวน้อยๆหน้าขี้น้อยมาแต่ใส่ผู้นี่เมื่อคืนน่ะฝันฟ้อนอยู่หน้าโพ้นนี่เด้ สิบ่เข้าแล้วบ่เลขว่าซั่นน่ะ บาดนี้ก็เลยมา ฝันเห็นผู้ชาย แต่ว่าเพิ่นเสียแล้วบ่ฮู้จักดอกฝันว่าเขา ขาเพิ่น แล้วยัดใส่ตู้เย็นไว้ เพิ่นน่ะเป็นวิญญาณเบิกทรัพย์ไปไสเพิ่นน่ะนำหลาย ผู้นั่นละผู้นี้ละเพิ่นว่าเฮ็ดเพิ่นพาไปนำจอเบิ่งแม่ยิ่งผู้นั้นว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ ขาเพิ่นเพิ่นว่าในความฝัน ฝันเห็นผู้ชายผีผู้ชายเนาะค่ะ ก็เลยว่าห่วย สิบ่มาซะละบ่50ซะเนาะคันฝันเห็นผู้ชายผีผู้ชายสิมา50รอบแรกเฮาปล่อยไป550เนาะ แต่ว่าสิเน้น50ละมักแห้งงวดนี้คิดว่าสิไปจัดหนักๆกับ56หัว5หัว6จับหัวขึ้นมาจังสี่เนาะสองข้างก็เป็น5แล้วเนาะอยู่ตรงกลางนี่ก็
ค่ะ
หัวผู้ชายเนาะ สิเป็นสิมี0มี5คิดว่างวดนี้วิ่ง5
มีศูนย์มีห้าวิ่งห้านะคะ
ค่ะวิ่ง5เม็ดเดียววิ่ง5ไปเลยสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะวิ่งตัวละแสน
ตัวละแสน
ถือมาสุงวดเลยละเลขวิ่ง แต่ว่าตัวร่องกะ0นะคะเด้อรอง0อันตัวร่องสีบ่อนั่นวงกลมไว้ สำหรับผู้บ่มาหาคิดว่า0สิมาอีกเด้อค่ะงวดนี้ แต่ว่ามื้อเช้านี่โอ้ย สั่นอยากบอกเลขตัวนี้แห้งคืดมาตั้งแต่ตื่นพุ่นนะ คืดมานำทาง จังได้ก็ให้ออก50เด้อปูงวดนี้นะ
วิ่งห้านะคะท่านผู้ชม
เป็น สั่นแต่เช้าอยากบอกเลข บัดทางช่องมาหลายๆเพราะว่าอยากบอกวันนี้พอเศร้าสั่นเออแปลกคือกันเนาะ
ค่ะ เลขวิ่งนี้บ่เคยหลุดบ่ค่ะ
15งวดแล้วค่ะสำหรับเลขวิ่ง
แต่ก็ 15 งวดติดนะคะเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่ก็สิมี สายลับส่งมาให้
ค่ะ
นำล่ะกะเจ้าของคำนวณแหน่ส่วนมากก็สิมาประกอบกับความฝัน
ค่ะ
แต่ว่าสายลับเพิ่นก็มาหาเจ้าของก็มาฝันจับได้เห็นจับหัวผู้ชายเนาะ
เป็นหาอีก
แมน
ค่ะ
คิดว่าสิเป็นหาเนาะค่ะ
ก็เลยเป็นตัวเลขที่มั่นใจนะคะเนาะ
เมื่อคืนนี่ติฝันดีหลายหน้าขี้หน่อยมาล่ำถวายว่าสั่นตัวน้อยๆเด้สวยงาม
ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
ฝันเห็นหน้าขี้หน่อยถือเลขตลอดเด้
อืม
ฝันจังสี่ออกตลอด สิไปเอา5005นี่แหละ
ค่ะ
มักในใจมักแห้งเนาะค่ะว่าสิ นำตัวเดียวนี่ล่ะเพราะว่าฝัน2คืนซ้อน FC ตีเป็นตัวใดกับ คอมเมนต์มาเด้อค่ะ หรือว่าอยากมาขอโชคขอพร มาขอเองก็มาได้เพราะว่างวดที่แล้ว FC ได้ถวายโต๊ะเนาะแล้วก็มาถมดินซอยแล้วก็เอาน้ำดื่มมาให้
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นมาจุดบอกปู ปูกะยาไปเขาฝันว่าพากินก้อยกุ้งลาบกุ้งเพิ่นได้ซื้อ7997 500คูณ500ว่าซั่น
ค่ะ
คือสันตัวบาทนี้
โอ้
ได้คักได้แน่รอบนี้คันแม่นถืออีกสิมาเป็นเจ้าภาพถมดิน
เพิ่นตามไปบอกในฝันเลยเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใด แมนผู้ใดจะมาขอโชคขอลาบนะ จับ GPS มาเลยเด้อค่ะปักหมุดแล้วลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้เพิ่นก็มาสุดหนึ่งเดี๋ยวฝันสิมาบอกเด้อมื้ออื่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ไทบ้านเพิ่นมาเพิ่นว่าอยู่ไกลๆคือบ่เห็นจักเทียเพิ่นว่าจั่งซี้
พญานาค แม่เบิกทรัพย์นะคะท่านผู้ชม
กับคนในงานมือบวงสรวงได้03 หลายหลาย
ค่ะ
พอล่างแม่ล่างสัมผัสได้ก็มาได้เด้อค่ะเด้อมาขอโชค ด้วยตัวเจ้าของเองเนาะค่ะ อยู่นี่สิเป็นปูดำพญานาคสิเป็นงูสีดำเด้เพิ่นมากินน้ำอยู่นี่เพิ่นสิมาปีละเทื่อเนาะแล้วเพิ่นก็สิมานอนอยู่นี่
ผู้องค์ดำ
แล้วเพิ่นก็สิย้ายไปน้ำหน้าข้างๆกันน่ะนะ แล้วก็มีคนเห็นปูเพิ่นใส่ผ้ากระเตี้ยวสีแดงนั่งอยู่คู่สา
อืม
เห็นเลยเด้บ่ฝันหมู่หน้าใกล้ๆเพิ่นเห็นเพิ่นเว้าสู่ฟัง ใส่ผ้ากระเตี้ยวสีแดงเสื้อบ่ใส่เป็นคนโบราณนะคะอยู่นี่เป็นเมืองเก่าเพิ่นย้ายหนีเพราะว่าน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเบิกทราบฝันเห็นน่ะสิเป็นหญ้าแปดศอกปูแปดศอก สิเป็นเมืองแม่หมายซะส่วนหลายเมืองลับแลสิเป็นผู้หญิงหลาย สิมีอยู่สองฝั่งอยู่นี่นะเมืองลับแลเมืองแม่หมายแล้วก็สิเป็นดอนปู ดอนปูน่ะสิอยู่ทางเทิงเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ อยู่แต่ว่าเฮาเอาเป็นบ่กะถาเพิ่นมาเขียนเป็นตัวให้คือเก่าเนาะค่ะคันบ่เขียนก็สิเน้นน่ะตัวเดียว5005หรือว่าก็550กับ56ตัวรองเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะ เด้อบาทนี้ไฟสอบกับจังตาม เห็นชัดอยู่เนาะค่ะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ในงวดวันที่
จ้า
16 มีนาคม พศ 2567
คือ
เอานิ่งๆ
550
50 อ่ะ
หน่อยครับ
5056 นะคะ เลขวิ่งนะคะ 15 งวดติดนะคะท่านผู้ชม นะ
เขาได้ซื้อที่กะเทิงเด็กวิ่งน้ำล่ะ
ค่ะ
เข้าเจ้าบ่นว่าสิซื้อที่ซอยว่าสั่น เข้าเจ้าวิ่งตัวละแสนละแสนที่เขาส่งมาให้กับเบิกทราบว่าปากซื้อเพิ่นบ่อยากออกกล้อง
โอ้ค่ะ
เพิ่นว่าอยากให้ฮู้นะเพิ่นเล่นหลาย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิไปซื้อยากเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นถือดูจนเจ้ามือสิเศร้าขายแล้วเบิกทรัพย์ว่าซั่น
อืมถูกดูจนเจ้ามือย่าน
ง่ายเจ้ามือใหม่ก่อนงวดนี้ว่าซั่น
คือค่าเขียนเจ้ามือย่านมันบ่ครับ
เอางวดที่แล้วอันได้สิให้แล่นตัวใดศูนย์ตัวเดียวตี้คันมักตัวเดียวเลยว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ตัวเพิ่นไปแล่นตัวเดียวเนาะเพิ่นเล่นเลขวิ่งอะนะเพิ่นบ่ซื้อเลขคู่ บางคนก็ซื้อเลขคู่บ่เล่นเลขวิ่งว่ามันเปลืองเงินว่าซั่น มันวิ่งแล้วมันได้หน่อยว่าซั่น มันใส่ทุนหลายจังค่อยได้หลายเนาะเพิ่นเล่นตัวละแสน FC ทางกรุงเทพพุ่นล่ะ ตั้งเทื่อเพิ่นก็ลงมายามเบิกทรัพย์อยู่ เอาโศกๆมันมาเด้อค่ะให้ร่ำให้รวยสุขผู้สุขคนเด้อค่ะเด้อ สัตว์